ครับ สวัสดีครับ Tollmahawk นะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้พูดถึงเกี่ยวกับการปรับท่าตั้งแต่การยืน การเดินและมาวิ่งนะฮะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่าในการวิ่งเนี่ยกลุ่มกล้ามเนื้อชุดไหนที่เป็นพระเอกตัวหลักสำคัญในการที่จะทำให้เราวิ่งได้ดี เดี๋ยวตามผมไปฮะ ไปดูกันว่าเราจะไป train กันยังไง คราวนี้เรามาดูกันครับว่า กลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้เฉพาะในการวิ่งเองเนี่ยเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อไหนบ้าง แล้วเราจะ train ยังไงบ้างนะฮะตั้งแต่เรื่องของ core muscle group แล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ที่เป็นช่วงล่างลงไปนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับโค้ชของผมที่ ซ้อมและให้ความรู้ผมในเรื่องของการสร้างความแข็งแรง strength and conditioning นะครับโค้ชเอฮะเดี๋ยวให้โค้ชเอแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชเอครับ Strength Conditioning Coach ครับ ท่าที่เราจะฝึกนะครับ เป็นการฝึก Single Leg Balance นะครับ คราวนี้ Single Leg Balance เนี่ยผมจะมี2 option โดยการยืนบนพื้นเปล่านะครับ กับการใช้อุปกรณ์เข้าไปเสริมยกเท้าขึ้น 90 องศานะครับ กางแขนออกด้านข้าง จากนั้นก้มตัวลงไปด้านหน้า นะครับ พร้อมกับกางแขนออก ค่อยๆเหยียดเท้าให้เหยียดตึงได้มากที่สุดนะครับ ตัวพยายามให้ขนานพื้น ติดนิ่งไว้ 2 วินาทีนะครับ จากนั้นยกตัวกลับ นิ่ง 2 วินาทีเช่นกันนะครับ ท่านี้เราจะทำซ้ำนะครับ สักประมาณข้างละ 5 ครั้งนะครับ เมื่อขวาเสร็จก็เปลี่ยนเป็นซ้ายสัก 5 ครั้ง เมื่อไหร่ที่คุณแข็งแรงขึ้นแล้ว เราต้องเพิ่ม option โดยการทำให้ร่างกายนั้นมีการตอบสนองมากขึ้น ผมจะใช้ balance pad เข้ามาเสริมนะครับ พอเรายืนบน balance pad เนี่ย ความสมดุลของร่างกายเนี่ยจะต้องทำงานมากขึ้นแล้วยกเท้าขึ้น นะครับ สังเกตง่ายๆ แค่ยืนเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึก ไม่นิ่งแล้วนะครับ core stabilize จะต้องทำงานมากขึ้นเพราะถูก activate เยอะขึ้น ฝ่าเท้า ข้อเท้า หน้าแข้ง หัวเข่าสะโพก เขาจะทำงานมากขึ้นนะครับ จากนั้นการสั่งการจากระบบประสาท neuromuscular เขาจะเริ่มสั่งการสั่งมาที่กล้ามเนื้อว่า ค่อยๆทำงาน ค่อยๆคุมร่างกายนะครับ จากนั้นยืนเหมือนเดิม ท่าเหมือนเดิม โอเค นะครับ
โอ้
สำหรับการฝึก balance นี้นะครับ หัวใจหลักของมันเลยเนี่ย เราต้องการฝึกระบบประสาท พวก neuromuscular ทั้งหลายนะครับ ระบบประสาทจะเป็นการสั่งการไปที่กล้ามเนื้อ ด้วยการควบคุมระบบต่างๆ เช่น พอเวลาเราวิ่งไปแล้วเนี่ยฝ่าเท้าเราถูกสัมผัสกับพื้น มันมีการกระแทกกลับมา แล้วเราตอบไม่ได้เลยว่าบนพื้นนั้นน่ะมีกรวด มีหินหรือมีหลุมหรือเปล่า พอเวลาเรายืนอยู่บน balance pad สังเกตได้ว่าเท้าเราจะมีการ ขยับหรือมีการถูกทำงานตลอดเวลา
ขยับตลอด
รวมไปถึงกล้ามเนื้อหน้าแข้งจะถูกกระตุ้น activate ไปตลอด
ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ใช่
มันถูกใช้ตลอดเลย
แล้วเขาถามว่าเฮ้ยแล้วมันสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับคอ คอเป็น activation ที่เป็น major หลักในการควบคุมร่างกายทั้งหมดอยู่
ผมสังเกตว่าผมต้องใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ในการพยุงลำตัวตลอดเลยครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคอถูก activate ตลอดเวลา ไม่ว่าพี่จะยืนตรงหรือก้มตัวหรือเคลื่อนที่ไปด้านหน้า คอเป็นคนทำงานเบื้องหลังให้เราตลอดเวลา เพราะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งท่าสำคัญที่เราควรจะมาฝึกครับผม การฝึก strength หรือการฝึก balance ให้กับกลุ่มกล้ามเนื้อทั่ว ๆ ไปเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บได้ดี จากหนักจะเป็นเบา
คือโค้ชเอกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะสร้างให้มันแข็งแรงก่อนที่มันจะเจ็บถูกไหมฮะ
การทำ preparation พวกนี้การฝึก balance การฝึก neuromuscular การฝึก strength ให้กับกล้ามเนื้อหรือกลุ่มข้อต่อต่างๆเนี่ยมันเป็นการป้องกันชั้นดีนะครับ ไม่ใช่แบบพอเวลาเราบาดเจ็บไปแล้ว เราค่อยกลับมารักษาเหลืออันนี้คือปลายเหตุ แต่ถ้าคุณไม่อยากมาทำเรื่องพวกนี้คือ strength เป็นส่วนสำคัญในการช่วยเรื่องพวกนี้
ครับก็ อย่างที่โค้ชบอกนะฮะว่าจริงๆมันคือการป้องกันตัวเองแบบ positive way นะคือการสร้างความแข็งแรงขึ้นมาก่อนที่เราจะไปบาดเจ็บแล้วต้องไปเจอแพทย์ไปเจออะไรนะนั่นเป็น negative แล้วทุกคนไม่อยากเป็นนะฮะอยากจะฝากไว้ด้วยนะฮะว่าการทำ strength เนี่ยแน่นอนครับแต่ละท่าเนี่ยมันถูกกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนี่ยมันถูกทำลายอยู่ทุกๆครั้งนะฮะเติม aminoVITAL เข้าไปนะฮะให้ BCAA เนี่ยเข้าไปช่วยซ่อมแซมนะครับเพื่อให้เราพร้อมสำหรับ session ถัดๆไปนะครับฝากไว้ด้วยครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญมากเลยในการที่จะพาตัวเราไปข้างหน้าได้นะครับลองปรับ focal point ดูว่าแทนที่เราจะใช้พลังจากกล้ามเนื้อขาเรา เราใช้